นั้นเนี่ยเราเอาข้าวแข็งมาผลิตพาสต้าแล้วไปขายเยอรมันมันดีไหม อย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นก็ต้องมันก็ต้องคิดว่าเขาความต้องการเขาคืออะไรเขากินอะไรเขาชอบอะไรเขารสนิยมยังไงเราจะให้เขามากินปลาเหมือนบ้านเราเขาจะไม่ให้กินข้าวมันไม่ใช่บางทีวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆมันไม่เหมือนกัน ผมก็บอกทูตเกษตร ถ้ามีโอกาสเจอทูตก็บอกทูตพาณิชย์คุณต้องไปศึกษานะต่อไปเนี่ยถ้าคุณไปแล้วคุณไม่มีข้อมูลอะไรกลับมาคุณไม่มี Data อะไรกลับมาเนี่ยประเทศไทยมันเดินไม่ถูกนะ เมื่อคุณไปเห็นสังเกตอยู่ในต่างประเทศไม่ว่าทูตเกษตรทูตพาณิชย์คุณจะไปมองเลยว่าความเป็นอยู่เขาเป็นยังไง เขาชอบอะไรกินอะไรอะไรต่างๆเมื่อเขาทำอย่างนั้นหนึ่งเราเอาอย่างนั้นน่ะไปขายเขาให้มันโดนใจโดนจุดเขากับสอง อะไรที่เราเห็นว่ามันเป็นอนาคตแล้วมันใกล้เคียงเอาไปให้เขาเทสเอาไปให้เขาทดลองเอาไปให้เขาชิม ถ้าโอกาสแล้วมันเกิดแม่ถูกปากถูกใจถามเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยทุเรียนน่ะ ใครกินน่ะเออแต่พอไอ้จีนมันลองทีเดียวมันติดใจอ่ะนะเราก็กลายเป็นแหล่งออกส่งออกทุเรียนใหญ่ที่สุดราคาทุเรียนจากไม่กี่สิบบาทจนกลายเป็นร้อยกว่าบาทเนี่ยนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นเนี่ยมันก็หนึ่งต้องการการกระจายส่งเสริม ข้อมูลต่างๆทั่วโลกออกมาแล้วก็เก็บมาเป็นฐานข้อมูลมันเป็น Big Data วันนี้กระทรวงเกษตรกับกระทรวงพาณิชย์ก็พยายามพูดถึงว่าอยากให้มี Single Big Data ไม่งั้นเกษตรก็มีแต่ข้อมูลเกษตรอะผลิตอย่างเดียวไม่รู้เลยว่าเขาตลาดเป็นยังไงพาณิชย์ก็มีแต่ข้อมูลขายขายขายแต่ไม่รู้ว่าจะมาบอกเกษตรยังไงถ้าข้อมูลสองอันมันไม่มาลิงก์กัน ถามว่ามันจะเกิดความสมดุลในเรื่องของ demand supply ได้ไหมถ้า demand supply ความต้องการมันไม่สมดุลมันก็ตามแก้ปัญหานี่แหละ supply ล้นสินค้าล้นของล้นมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่าถ้าประเทศไทย จะมี direction ที่ถูกต้องคือการเป็น เศรษฐคือการเป็นเกษตรเกษตรอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปเกษตรท่องเที่ยว นะครับเราต้องเดินไปทางนี้ ถ้าเดินไปทางนี้เม็ดเงินที่ได้มาก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ถ้าเกิดเรายังคิดจะไปหลงประเด็นจะเป็นนิกจะเป็นอุตสาหกรรมจะเป็นอะไรเราจะได้เฉพาะแรงงาน เราจะได้เฉพาะค่าแรง สุดท้ายเขาก็เอาไปประกอบเป็นโทรศัพท์มือถือมาขายเราเราก็ขาดทุนอีก เพราะงั้นเราต้องเอาต้นทุนของเราที่มีนี่แหละพัฒนาประเทศของเราต้นทุนที่เรามีพัฒนาต่อยอดให้มันมีมูลค่าสูงขึ้น และเราก็จะเป็นครัวโลกอย่างที่ต้องการจะเป็น มีโคเนื้อดีๆที่ต้องการมีผลิตภัณฑ์ดีๆมีอะไรต่างๆดีๆนะครับเราภูมิใจเพราะว่าประเทศไทยแผ่นดินไทยคือประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ เราไม่มีภัยธรรมชาติรุนแรงเหมือนเขาเราไม่มีหิมะตกเราปลูกพืชได้ทุกปีเราทำอะไรได้ทั้งปีนะเพราะงั้นเราต้องใช้จุดแข็งตรงนี้ไปเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเรามีคนที่ดีความยิ้มแย้มแจ่มใส การต้อนรับเรามีงานบริการที่ดีเราก็ต้องเอาตรงนี้แหละมาเป็นจุดแข็งของประเทศไทยนะงั้นก็ฝากประเด็นตรงนี้ไว้กับพวกเราก็คิดว่า ประเทศก็อยู่ในมือของพวกเราแล้วก็คนรุ่นใหม่ๆนั่นแหละนะพยายามเดินไปด้วยกัน สะท้อนให้เห็น รุ่นเก่าๆก็ต้องพยายามเปิดกว้างรับฟังแล้วก็ค่อยๆเชื่อมโยงและประสานกันนะครับมันก็น่าจะเดินไปด้วยกันพร้อมๆกันได้นะวันนี้ก็คิดว่าพอสมควรเนาะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับเวทีแลกเปลี่ยนและรับฟังความคิดเห็นนะครับของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ได้รับฟังก็ มีการขับเคลื่อนหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การอาจจะเพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวโพดนะครับ เคียงคู่ลูกค้าประชาชนนี่ท่านธกสพูดปุ๊บนี่ จากแดดนี่ล่มเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนี่โอ้โหท่านอรหัสบอกผมห้าสิบสองมีคนนึงซิครับโอ้ท่านยังหนุ่มอยู่นะเนี่ย นะครับ ครับผมพี่น้องผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานและพ่อแม่พี่น้องตำบลสมัยขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารครับ ท่านผู้ช่วย รัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรกรและท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรท่านนเรศ กิติโยภาสนะครับ เดี๋ยวนะครับลำดับถัดไปเป็นพิธีการมอบของ นะครับที่ระลึกและร่วมถ่ายภาพครับผมท่าน แล้วก็เดินชมเทศกาลและทานข้าวครับผม